สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยครับแน่นอนครับมาพบกันอีกแล้ววันนี้มีล้อดีๆเด็ดๆมาให้ชมทั้งหมดห้าชุดนะครับส่วนจะเป็นล้อลายไหนนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะนี่เดี๋ยวตามไปชมเลยห้าชุดที่ก้องล้อซิ่งชลบุรีพูดถึงนะว่าเป็นประมาณไหนนะสำหรับคนนะครับที่เข้ามาดูใหม่เอ๊ะหรือว่าคนที่ดูเก่าๆนะครับเราขายแค่ล้อแค่ยางหรือเปล่านะเปล่านะด้านหลังก็มีในส่วนของอะไหล่ซิ่งนะครับบ้างนะครับสนใจนะครับในส่วนของงานอะไหล่ซิ่งนะครับจะเป็น พวก อะไรอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์หรือว่าในส่วนของ พวงมาลัยไทเทแล้วก็ในส่วนของ แก๊ปหลังคานะครับวัดบูธน้ำยาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ดูแลรถยนต์เกี่ยวกับล้อเกี่ยวกับยางนะน้ำหอมซิ่งนะมีที่ร้านเราเลยหัวเกียร์ในส่วนของกรอบป้ายพรบน็อตล้ออะแดปเตอร์นะครับอยากได้ล้นๆจัดให้เลยมาที่นี่แถมครบจบหล่อแน่นอนครับนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่ มาดูเลยนะห้าชุดวันนี้บอกเลย ห้าชุดเด็ดทุกชุดนะเด็ดทุกชุดโดนทุกชุดสำหรับราคานะมาเริ่มจากชุดแรกนะครับตัวนี้ บอกเลยคุ้มมากมากๆเลยนะฟังจากเสียงนะคุ้มขนาดไหนนะนะตัวนี้เป็นล้อแท้เลนโซ อาร์ ที ซี ขอบยี่สิบสองนะคุณลูกค้านะ ขอบยี่สิบสองเป็นล้อมือสองนะล้อมือสองทำสีมาใหม่ในส่วนของเก็บขอบแล้วก็เก็บในส่วนของรอยเบียดมานะครับแล้วก็มีในส่วนของซ่อมมาในส่วนของซ่อมดุ้งนะไม่มีแตกครับด้านหลังสีเดิมครับเก็บดุ้งมานิดหน่อยนะต้องบอกคุณลูกค้าอย่างนี้ก่อนไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนแล้วก็จับยัดยางใหม่นะรัดยางใหม่เลยในส่วนของซันนี่ สอง หกห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบสองนะครับปียางเป็นปีสิบเจ็ด สามเส้นนะคุณลูกค้านะปีสิบเจ็ด สามเส้นเป็นยางใหม่ค้างปีนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคุณลูกค้านะ ปียางอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าเส้นนั้นแหละเส้นนั้นแหละ ปีสิบเจ็ด สามเส้นเลยนะ ปีสิบเจ็ด นะมันมืดนิดนึง <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ปีสิบเจ็ดนะแล้วก็เบิกใหม่หนึ่งเส้นนะครับในส่วนของยางจะเป็นในส่วนของปียี่สิบสอง หนึ่งเส้นนะยี่ห้อเดียวกันลายเดียวกันเลยซันนี่นะครับนะก็ยางนี่สภาพนี้เลยนะในส่วนของปีสิบเจ็ดใหม่ครั้งปีครับตุ่มเส้นสียังอยู่ครับไม่บวมนะครับรับประกันนะตุ่มเส้นสียังอยู่นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ ปียี่สิบสองนี่ตุ่มเส้นสีก็ยังอยู่เหมือนกันครับนี่ นะสามเส้นปีสิบเจ็ด หนึ่งเส้นปียี่สิบสองครับชุดนี้ขอเปิดราคาเพียงครับ สองหมื่น บาทไทยเท่านั้นครับบอกเลย สองหมื่น บาทเท่านั้นครับโอ้โห ราคาโคตรดีโคตรได้พร้อมของแถมพร้อมจัดส่งตจวนะฮะแล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งชุดครับตามต่อเลยหนึ่งชุดนะ ล้ออีเวอร์ทัสขอบยี่สิบสองโอ้โหหกรู ล้อกว้างสิบสี่ล้อนะครับชุดนี้นะล้อกว้างสิบสี่ล้อโอ้โหแล้วก็ยางซันนี่ขนาดยางสองหกห้าสี่ศูนย์อ่าสองหกห้าสี่ศูนย์ ปียางเป็นปีสิบเจ็ดนะนี่ตรงนี้ปีสิบเจ็ดชุดนี้เป็นล้อมือสองยางมือสองครับยางพอใช้งานแบบนี้ทุกเส้นเลยนะสภาพยางอ่า หนึ่งเส้น สองเส้นอ่าพอใช้งานนะคุณลูกค้านะดอกยางโอเคเลยเส้นที่สาม อ่าเส้นที่สี่ อ่าโอ้โหสุดๆเลยครับล้อเดิมๆไม่ซ่อมเลยคุณลูกค้านะ ไม่มีดุ้งไม่มีแตกเลยนะครับสีเดิมนะ สภาพสวยๆเลย อ่าร้านก้องล้อซิ่งลีขอเปิดราคานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับพร้อมจัดส่งพร้อมของแถมน็อตล้อปลอกกันสั่นจัดให้หมดเลยนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับโอ้โหโคตรถูกอ่ะบอกเลยนะใครที่ดูอยู่รีบเลยนะช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของชุดนี้ หลงเหลือมานะครับในส่วนของขอบสิบแปด ที อี ที อี สามสิบเจ็ดนะครับห้ารูล้อหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ครับด้านหลังกว้าง สิบจุดห้า นะโอ้ยล้อหน้าลึกนะแล้วก็หลังลึกๆด้วยโอ้โหประมาณสองชั้นนะเป็นออฟเซ็ตสองชั้นนะสวยนะคุณลูกค้านะแบบนี้นะ หน้า เก้าจุดเก้า เฉยๆหลังสิบอ่าแล้วก็ล้อชุดนี้เป็นล้อมือสองนะแล้วก็ทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่เป็นสีบอลครับเดิมทีมาก็บอลนี่แหละแต่ว่า ทำใหม่ทั้งวงนะแล้วก็จะมีในส่วนของดุ้งมาหนึ่งล้อนะคือล้อนี้ดุ้งด้านหลังมานะดุ้งด้านหลังมาแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเก็บให้เรียบร้อยนะดุ้งมาดัดให้เรียบร้อยไม่แตกนะคุณลูกค้านะใช้งานได้ปกตินะแล้วก็อีกสามวงที่เหลือสวยนะครับยางขนาดด้านหน้าสองห้าสามห้า อาร์ สิบแปด นะปียางปีสิบเก้านะคุณลูกค้านะปีสิบเก้าแล้วก็ด้านหลังเป็นสองเจ็ดห้าสี่ศูนย์นะครับสภาพยาง คือพอใช้งานอ่ะอ่ะอ่ะนี่คือคู่หน้านะคู่หน้าประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตัวนี้อ่า นี่คือคู่หน้าสวยอ่ะพร้อมใช้งานนะครับนะสวยพร้อมใช้งานแล้วก็ในส่วนของด้านหลังสกายเลสโอ้ยด้านหลังปียี่สิบนะด้านหน้าปีสิบเก้านะด้านหลังปียี่สิบสกายเลสสองเจ็ดห้าสี่ศูนย์อ่าดอกยางก็ประมาณนี้อ่าดูครับสภาพดอกยางสองเส้นเท่ากันเลยนะอ่าในส่วนของดอกยางนี่ พร้อมใช้งานเลยแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยครับหนึ่งชุดนี้นำเหนือนำเหนือเลยครับก็เปิดราคาไปถูกๆเลยนะครับ เก้าพัน บาทนะครับล้อพร้อมยางพร้อมจัดส่งพร้อมของแถมครบครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหราคาโคตรได้อ่ะอ่าแล้วก็ตามต่ออีกสองชุดทีเด็ดบอกเลยสองชุดนี้ทีเด็ดนะครับทีเด็ดยังไงเอ่ย เพราะว่าสองตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับล้อใหม่ทั้งสองชุดเลยนะเดี๋ยวมาเริ่มจากชุดนี้เลยนะครับ เป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยกหยอดแดงตัวนี้สีเทากันนะคุณลูกค้านะสีเทากันล้อกว้างเก้านะครับสี่ล้อเลยออฟเซ็ตศูนย์นะกว้างเก้าออฟเซ็ตศูนย์วันนี้เป็นล้อใหม่จัดเป็นล้อใหม่แล้วก็รัดยางเปอร์เซ็นต์นะยางเปอร์เซ็นต์ขนาดยางบิดโตนนะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ก็ปียางเป็นในส่วนของปี สิบเจ็ด นะครับนะสิบเจ็ด สิบเจ็ด หนึ่งคู่ แล้วก็ สิบหก หนึ่งคู่นะนี้ สิบหก นะอ่าสิบหก คู่ แล้วก็ สิบเจ็ด คู่ สภาพดอกยางแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคุณลูกค้านะอ่าดูได้เลยนะอ่าแล้วก็เส้นที่สองเป็นไงเอ่ย เส้นที่สองอ่าสวยนะเส้นที่สาม เส้นที่สามสวยนะฮะ แล้วก็เส้นที่สี่เป็นไงเอ่ย โอ้โหสวยเลยบอกเลยครับสี่เส้นนี้พร้อมใช้งานแน่นอนครับล้อปกตินะครับจากปกติใหม่แกะกล่องครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะเฉพาะล้อเปล่าแต่วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้ในส่วนของ ยางเปอร์เซ็นต์ด้วยมียางด้วยพร้อมใช้งานแน่นอนเอาไปเพียงครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอ้โหราคาโคตรถูกครับถูกยังไม่พอครับในส่วนของล้อยังมีประกันด้วยครับในส่วนของล้อมีประกันนะอ่าเก้าสิบวันแตกเคลมฟรีทุกกรณีเลยแล้วก็ในส่วนของ อ่าของแถมนะครับของแถมครบแน่นอนครับเหมือนเดิมครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นครับจัดส่งให้ฟรีต่อจวครับแล้วก็ตามต่ออีกหนึ่งชุดโอ้โห ชุดนี้ทีเด็ดเลยนะไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของชุดนี้ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยกงาน เอ็ม เค นะครับตัวนี้ Performing นะครับกว้าง เก้า สี่ล้อนะครับ เก้า สี่ล้อ offset ศูนย์ ในส่วนตัวนี้สีนี้เขาเรียกสีดำดำเงาแล้วก็ในส่วนของเลเซอร์เป็นเลเซอร์เงินนะครับเลเซอร์ขาวนะเลเซอร์เงินโอ้โหมัน match กับในส่วนของยาง Dunlop ในส่วนของ เอ ที ตัวนี้มากเลยทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าขอบด้านข้าง ในส่วนของอ่าแก้มยางนะครับแก้มยางขอบล้อตรงเนี้ยมันเป็นในส่วนของสีขาวนะครับสายลุยนะครับ Dunlop เอ ที นะครับขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับปียางเป็นปีสิบเก้านะคุณลูกค้านะปีสิบเก้านะครับอ่าปีสิบเก้า หนึ่ง สอง ปีสิบเก้า สามเส้นครับแล้วก็มีปลายปีสิบแปดอีกหนึ่งเส้นนะครับยางนะแก้มในส่วนของแก้มนะครับสวยสวยสวยไร้ตำหนิเลยครับแก้มยางนะครับแก้มยางอ่าแก้มยางสี่เส้นครับเส้นที่หนึ่ง สวยเลยสองก็สวยนะครับสามก็สวยนะครับสี่ก็สวยครับส่วนสภาพดอกยางครับโหสวยนะพร้อมใช้งานแบบนี้ทุกเส้นเลยคุณลูกค้านะอ่าสี่เส้นพร้อมใช้งานเลยแบบนี้เลยครับนี่สี่เส้นเลยนะนี่คือเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะครับสวยใสไร้ตำหนิเลยครับบอกเลยพร้อมใช้งานแน่นอนครับเส้นที่สาม อ่าเส้นที่สามนะเส้นที่สี่เป็นไงเอ่ยโอ้โหเส้นที่สี่ก็สวยบอกเลยครับชุดนี้เอาไป คุ้มๆเลยนะครับคุณลูกค้านะล้อใหม่ไร้ตำหนิครับดูจากตรงนี้ได้เลยครับด้านหลังนะนี่งานเม้งนะครับในส่วนของอ่าล้อครับงานเม้ง สิบแปดกว้างเก้า offset ศูนย์ครับ อี ที ศูนย์นะครับนี่ล้อใหม่แกะกล่องเลยเรามาจัดโปรโมชั่นรัดเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ชุดนี้ขอเปิดราคาถูกๆเลยเอาไปเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นครับโอ้โห บอกเลย หมื่นเก้า สองหมื่น จบราคานี้ ส่งฟรีตจวแล้วก็ของแถมครบแน่นอนครับใครที่อยู่ใกล้รับเทิร์น รับบัตรเครดิตนะครับราคาลงอีกครับก็ในส่วนของกรณีนะครับการส่งตจวนะครับก็ระยะเวลาการส่งครับกรุงเทพชลบุรีปริมณฑลประมาณ สองถึงสาม วันถึงนะครับแล้วก็ในส่วนของต่างจังหวัดภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคอีสานก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันนะครับในกรณีการจัดส่งนะก็ถึงบ้านแน่นอนครับในส่วนของการจัดส่งตจวนะแล้วก็ในส่วนของการบริการส่งครับร้านเรามีการโอนตังก่อนทุกกรณีเท่านั้นนะครับโอนตังก่อนจัดส่งให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครดิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับรับประกันว่าของถึงแน่นอนครับก็ฝากเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับล้อมือสองหรือล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ในในส่วนตรงนี้นะครับจัดให้ในราคาถูกๆพร้อมของแถมทุกชุดครับเลือกสีได้ในส่วนของของแถมนะจัดให้เลยนะก็ฝากเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกครับ สองหมื่น บาทชุดนี้นะโปรโมชั่นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับล้อก้านยกสีเทากันแล้วก็ เก้าพัน บาท ที อี ขอบยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขอบยี่สิบสองชุดแรกล้อแท้เลนโซ่ สองหมื่น บาทล้อมือสองยางใหม่ค้างปีสิบเจ็ด หนึ่งแล้วก็ยางใหม่ปียี่สิบสอง หนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะติดตามเพิ่มเติมเข้ามาที่เพจได้นะก้องล้อซิ่งชลบุรีหรือว่าในส่วนของเฟซส่วนตัวก็ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ